สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรีวิวที่ 45 นะคะ เป็นกระโปรงทรง A ค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำความยาวถึงข้อเท้าเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 37-38 นิ้วเลยค่ะ สำหรับสาวๆที่ไซส์ใหญ่นะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะตัวนี้ เพราะว่าเป็นทรง A แต่มีตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ตรงช่วงสะโพกนะคะ ด้านบนนะคะเป็นเอวแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าเกาหลียืดหยุ่นดีนะคะ เอวฟรีไซส์เลยค่ะ วัดก่อนยืดประมาณ 26-27 นิ้วนะคะ ยืดได้สูงสุดถึง 36 นิ้วและสูงสุดๆเลยนะคะ คือ 40 นิ้วค่ะ ตัวสะโพกของตัวนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ แตกต่างจากทรง A ตัวก่อนๆหน้านะคะ แล้วก็จะทำเป็น pattern แบบนี้ลงมานะคะ ถึงด้านข้าง แล้วก็ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ตรงนี้จะไม่ได้รีดเพชรนะคะ รีดตรงโค้งนี้เนาะ แล้วก็เขาจะย้วยอย่างนี้นะคะ ย้วยโค้งมาถึงด้านตรงนี้เลยค่ะ มีความไม่เท่ากันของชายนะคะ pattern เป็นแบบนี้ค่ะ พอปล่อยนะคะ ทำให้กระโปรงเป็นทรงลอนแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าดูที่วิดีโอนี้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีอธิบายเป็นรูปภาพอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะคะ มีซับในเหมือนกันทุกๆตัวค่ะ เป็นผ้ามีลวดลายในตัวค่ะ รีดเพชรเฉพาะด้านโค้งนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นแนวโค้งสองโค้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าจะเหมือนด้านหน้าหรือเปล่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะคะ มีให้เลือกแค่หนึ่งสีนะคะ ความโค้งเหมือนกันกับด้านหน้าเลยค่ะคุณลูกค้า อันนี้เราก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สังเกตทรงย้วยนะคะ จากที่แม่ค้าสังเกตหลายๆทรงนะคะ รู้สึกทรง A ตัวนี้จะเป็น A ที่มีสะโพกกว้างกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าที่มีไซส์ใหญ่นะคะ แล้วอยากได้เป็นทรง A แบบเบื่อเป็นทรงตรงแล้วนะคะ ลองพิจารณาตัวนี้ดูได้ค่ะ เป็นรีวิวแบบที่ 45 นะคะ ราคา 850 บาทเท่ากันค่ะ สั่งซื้อกับแม่ค้านะคะ เบอร์โทร Line ID เดียวกัน 798990 ค่ะ ก็แจ้งแม่ค้าได้เลยว่ารีวิวกระโปรงตัวยาวสีดำนะคะ หรือว่าเป็นแบบที่ 45 ก็ได้ค่ะ แล้วแม่ค้าจะไปค้นหาให้ลูกค้าได้นะคะ จะแอดก็ได้หรือว่าทางไลน์ทางเบอร์โทรได้ทุกช่องทางเลยนะคะ โปรโมชั่นส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางก็ราคา 850 บาทไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ